เดี๋ยววันนี้เราจะไปปลูกโหระพานะคะ ซึ่งเป็นผักสวนครัว ถือว่าเป็น number one เลยที่แบบว่าชอบทาน หนูนาไม่ได้ชอบทานนะ แต่ว่า <laughs> มีคนชอบทาน เราจะลองปลูกดูนะ เรารู้สึกว่า เราจะหาทำเลไม่ได้ด้วยสิ น้องจะให้ผลผลิต เขาเรียกผลผลิตไหม ไม่ใช่ เพราะว่าน้องเป็นใบ ไม่ได้ให้ผลผลิต น้องจะผลิใบตอนไหน เราก็มาลุ้นกัน ตรงไหนอะเราจะปักตรงนี้ จะฝากไว้ตรงนี้ ฝากน้องไว้ด้วยนะคะ มาปักเลยค่ะ เราจะเรียกผู้ช่วยแล้วนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าเราถ่ายคลิปอยู่ ปักเลย ปักลงไปบนดินเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านตองโฮมสเตย์ เห็นไหมมี activity ให้ทำด้วย ใครมาพักที่นี่มี activity ให้ทำด้วย นี่ หนูนาคิดว่าน่าจะได้ทานนะ เพราะว่าดินสีดำ ดินสีดำเขาบอกว่ามีแร่ธาตุเยอะ โอเคทุกคน เดี๋ยวอีก1อาทิตย์ เรามา follow up กัน <laughs> ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ปิดคลิป